สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ ห้า อย่างที่ควรรู้ในการตัดต่อวิดีโอด้วย Gaming Laptop หากท่านผู้ชมคิดว่าสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอนั้นเป็นประโยชน์ โปรดกรุณากดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างเนื้อหาประเภทนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ ที่จะแชร์ในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการตัดต่อวิดีโอบน Gaming Laptop Lenovo Legion เจ็ด ที่ใช้ ซี พี ยู AMD Ryzen เก้า และ จี พี ยู NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ Laptop ครับ หนึ่ง จุดแข็งของ Gaming Laptop คือ จี พี ยู ในการตัดต่อวิดีโออย่างจริงจังก็จะมีหลายฟังก์ชันที่เราต้องใช้ คุณจำเป็นต้องศึกษาดีๆว่าฟังก์ชันที่คุณต้องใช้ มันประมวลผลอยู่บน ซี พี ยู อยู่บน จี พี ยู หรือเป็นฟังก์ชันพิเศษที่ support โดยชิปของ Apple เอ็ม หนึ่ง แต่ในเมื่อวันนี้เราจะพูดถึง Gaming Laptop ก็จะขอข้ามฟังก์ชันพิเศษของ Apple เอ็ม หนึ่ง ไป ซึ่งก็มีบางอย่างที่ดูถูกไม่ได้ครับ เพราะตอนแรกผมก็คิดว่า จี พี ยู คือทุกอย่าง แต่พอมาศึกษามากขึ้น ก็ได้พบว่า Apple มีชิปพิเศษเพื่อการ encode และ decode วิดีโอโดยเฉพาะ และมีมาตั้งแต่ตอนที่ยังใช้ Intel อยู่ แต่ในตอนหลังก็ได้รวมความสามารถนี้เข้ากับ Apple เอ็ม หนึ่ง ด้วย ผมกำลังรอโอกาสที่จะได้ทดสอบโดยละเอียดนะครับ ขอกลับมาประเด็นของ จี พี ยู ในกรณีของ Adobe Premiere Pro ในแต่ละฟังก์ชันก็จะมีสัญลักษณ์บ่งชี้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่ประมวลผลอยู่บน จี พี ยู ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้ก็จะประมวลผลอย่างรวดเร็วบน Gaming Laptop ที่มากับ จี พี ยู ที่ทรงพลัง อย่างเช่น NVIDIA RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ที่มากับ Lenovo Legion เจ็ด ของผม ในขณะที่ฟังก์ชันที่ไม่มีสัญลักษณ์นี้ก็จะประมวลผลอยู่บน ซี พี ยู ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะช้ากว่า และช้ากว่าหลายเท่าด้วยในการใช้ Gaming Laptop เพื่อการตัดต่อวิดีโอ หากเลือกได้ เราจึงควรเลือกใช้ฟังก์ชันที่ประมวลผลด้วย จี พี ยู จะทำให้ทั้งช่วงของการตัดต่อและช่วงของการ render จะเร็วกว่าหลายเท่าครับ แต่ในอีกโปรแกรมหนึ่ง DaVinci Resolve อาจไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนอยู่ในโปรแกรมว่าฟังก์ชันไหนประมวลผลอยู่บน จี พี ยู หรือ ซี พี ยู เพียงแต่ในเว็บไซต์ของ DaVinci Resolve ได้ระบุไว้ว่าเวอร์ชันที่จ่ายเงินจะมีจำนวนของฟังก์ชันที่ประมวลผลด้วย จี พี ยู มากกว่าเวอร์ชันที่ไม่ต้องจ่ายเงิน ดังนั้นหากใครจะใช้ DaVinci Resolve ก็ควรจะพิจารณาเวอร์ชันที่ต้องจ่ายเงิน เพื่อที่จะดึงศักยภาพของ จี พี ยู ออกมาใช้ให้ได้มากที่สุดนะครับ สอง คุณอาจพิจารณา eGPU ทั้ง Adobe Premiere Pro และ DaVinci Resolve ต่างก็ support Multiple จี พี ยู ซึ่งหมายความว่าสามารถใช้ได้มากกว่า หนึ่ง จี พี ยู ในเวลาเดียวกัน Gaming Laptop บางเครื่องโดยเฉพาะที่มากับ Thunderbolt สาม จะสามารถเชื่อมต่อกับ eGPU หรือกล่อง จี พี ยู ภายนอกเครื่องได้ ซึ่งก็จะทำให้สามารถใช้ จี พี ยู ที่อยู่ในเครื่องและ จี พี ยู ที่อยู่ภายนอกเครื่องไปพร้อมกัน คนที่ตัดต่ออย่างจริงจัง บางคนอาจต้องใช้ถึง สาม หรือ สี่ จี พี ยู ในเวลาเดียวกัน เพราะผมต้องพูดความจริงว่าสำหรับผมเองบางครั้งก็รู้สึกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Laptop ที่มากับเครื่อง ก็อาจไม่เพียงพอเวลาตัดต่อ หรือเวลาที่ต้อง render อะไรหนักๆ ถึงคุณจะเล่นเกมหนักเพียงใด แต่เวลาที่คุณตัดต่อวิดีโอ คุณจะถลุง จี พี ยู ของคุณอย่างหนักหนาสาหัสมากกว่าอย่างแน่นอน แต่ Lenovo Legion เจ็ด ของผมไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ เพราะว่ามากับ ยู เอส บี ซี แต่ไม่ได้มากับ Thunderbolt สาม อย่างไรก็ตาม หากต้องมาพิจารณา eGPU แล้ว บางคนอาจแนะนำว่าไปซื้อเดสก์ท็อปมาใช้เลยจะดีกว่าไหม สาม คุณเหลือแค่ สอง choice คือ Adobe Premiere Pro และ DaVinci Resolve หากคุณใช้ Gaming Laptop คุณก็จะต้องตัด Final Cut Pro X ออกไปเลย และคุณจะสูญเสียอะไรบ้าง อย่างแรกก็คือ ProRes RAW ซึ่งเป็นฟอร์แมตใหม่ที่ Professional หลายคนกำลังใช้กัน ฟอร์แมตนี้ใช้งานบน Final Cut Pro X ได้สมบูรณ์แบบที่สุด เพราะ ProRes RAW ถูกออกแบบมาโดย Apple แต่สำหรับ Gaming Laptop คุณก็จะยังใช้ Adobe Premiere Pro ได้ แต่ Support ก็จะยังไม่ครบเท่ากับ Final Cut Pro X แต่ DaVinci Resolve ก็จะไม่รองรับ ProRes RAW เลย เพราะ Blackmagic ที่เป็นเจ้าของ DaVinci Resolve ก็เป็นคู่แข่งกับ Apple แล้วก็มี Blackmagic RAW ของตัวเอง แต่หากมองข้าม ProRes RAW ไปได้ ก็จะไม่ได้สูญเสียอะไร เพราะทั้ง Adobe Premiere Pro และ DaVinci Resolve ก็เป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ Professional ใช้กันอยู่แล้ว แต่สำหรับประสบการณ์ของผมในตอนนี้ก็ต้องยกให้ DaVinci Resolve ว่าเหมาะสมกับ Gaming Laptop มากกว่า Adobe Premiere Pro เพราะ DaVinci Resolve อาศัยการประมวลผลโดย จี พี ยู มากกว่า ทำให้การใช้งานรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากกว่า Adobe Premiere Pro อย่างเห็นได้ชัด สี่ คุณอาจพิจารณา Creator Laptop ด้วย Gaming Laptop จากปีที่แล้วมักมีความละเอียดของจออยู่ที่ Full เอช ดี เท่านั้น เพิ่งจะเริ่มต้นในระยะหลังนี้ที่ Gaming Laptop จะมากับจอ คิว เอช ดี หรือกระทั่ง สี่ เค ที่เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอมากกว่า แต่ยังไงก็ตามจอของ Gaming Laptop ก็จะเน้นที่ความเร็วของ Refresh Rate มากกว่าภาพที่สวยและสีที่ถูกต้อง อย่างไรก็ตามหลายคนที่ใช้ Gaming Laptop ในการตัดต่อวิดีโอ ก็จะต่อออกมาจอ สี่ เค ตั้งโต๊ะอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นกรณีของผม แต่สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้จอแล็ปท็อปอยู่ตลอดเวลา ก็อาจจะพิจารณา Creator Laptop ด้วย ซึ่ง Creator Laptop ก็มีความคล้ายกับ Gaming Laptop แต่จะมี จี พี ยู ที่เล็กลงมาหน่อย แต่ก็ไม่น้อยหน้าใคร ซึ่งรุ่นท็อปของ Gaming Laptop ก็อาจจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ แต่รุ่นท็อปของ Creator Laptop ก็อาจจะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ในขณะที่จอส่วนใหญ่จะเป็น สี่ เค โอ แอล อี ดี ที่เหมาะกับงานกราฟิกงานตัดต่อ แต่ไม่ได้เน้น refresh rate สำหรับการเล่นเกม Creator Laptop อาจจะไม่ได้มีตลาดที่ใหญ่เท่ากับ Gaming Laptop แต่ถ้าหาดีๆ ก็จะพอมีขายในประเทศไทยครับ ห้า อย่าถูกจำกัดโดย Internal เอส เอส ดี ในการตัดต่อวิดีโออย่างจริงจัง คุณต้องจัดการกับไฟล์ขนาดใหญ่ ไม่ว่า Gaming Laptop ของคุณจะมี Internal เอส เอส ดี ที่มีขนาดใหญ่เพียงใด พอคุณเริ่มตัดต่อวิดีโอไม่กี่เดือนมันก็จะเต็ม เช่น Lenovo Legion เจ็ด ของผมมากับสองเทราไบต์ซึ่งหากผมเก็บไฟล์ทั้งหมดไว้บน Internal เอส เอส ดี ช้าหรือเร็วมันก็จะเต็ม ดังนั้นสิ่งที่ต้องวางแผนล่วงหน้าเลย ก็คือการบริหารจัดการไฟล์ โดยอาจเริ่มต้นจาก external เอส เอส ดี ที่เชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี ซี ก่อน แต่ไม่นานนักคุณก็จะต้อง set up เอ็น เอ เอส หรือ Network Attached Storage ที่มี Backup หรือ RAID อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมใจเอาไว้เลย หากคุณต้องการจะเก็บไฟล์ต้นฉบับเอาไว้ เพราะว่ามันมีคุณค่ากับคุณ เพราะว่ามันเป็นความทรงจำ หรือเพราะคุณคิดว่าคุณจะเอากลับมาใช้อีกในอนาคต แต่หากคุณสามารถลบทุกไฟล์หลังจากการทำ production เสร็จ เรื่องนี้ก็จะไม่ได้เป็นปัญหาอะไร สำหรับผมนะครับ คิดว่าหลายอย่างเป็นสิ่งที่ท้าทาย เพราะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ และเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองได้ตลอดเวลา แต่เรื่องนี้นะครับ การจัดเก็บไฟล์ขนาดใหญ่ เป็นเรื่องที่ปวดหัวจริงๆ ต้องใช้เงินและไม่ได้น่าตื่นเต้นเลย ในโลกอุดมคติ ผมคงจะมีแล็ปท็อปหนึ่งเครื่องที่สามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบ หรือมีแล็ปท็อปแต่ละเครื่องสำหรับการใช้งานแต่ละรูปแบบ แต่โลกแห่งอุดมคตินั้นยังมาไม่ถึง และเทคโนโลยีปัจจุบันกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนผ่านหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการย้ายสถาปัตยกรรมใหม่ของ Apple การแซงขึ้นมาของ เอ เอ็ม ดี และการที่ชิปขาดตลาดที่ทำให้ทุกอย่างต้องราคาแพง และการที่พวกเราต้องมาแย่งซื้อ จี พี ยู กับนักขุด Bitcoin ที่ผมได้แชร์มาเป็นสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการตัดต่อวิดีโอด้วย Gaming Laptop ของผม ก็คือ Lenovo Legion เจ็ด ที่มากับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า และ จี พี ยู NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ Laptop ครับ หากนับแต่การใช้ จี พี ยู เพื่อการ render วิดีโออย่างเดียว สำหรับผมคิดว่าใช้ไม่นานก็คุ้มแล้วครับ เพราะเป็นการถลุง จี พี ยู อย่างหนักที่ไม่แพ้กับการเล่นเกมเลยครับ